Good morning, everyone. Yeah, how are you this morning? How are you all? This morning we had been on the road to our neighbor and got some soy milk. S-O-Y, soy, M-I-L-K, soy milk. Yeah, and when we came back, we dropped by our neighbor, and what I saw is Chinese the snack. มีปาท่องโก๋ที่ชุมชนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น the way go to บ้านแหลม ทางไปบ้านแหลมนะคะ and also the way go to บางขุนไทรค่ะ Good for us ดีต่อเรา Good for them ดีต่อผู้ขายนะคะ คุณพ่อค้าคุณแม่ค้า การท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศนะคะ Ecosystem Tourism เรียกว่า Ecosystem Tourism ค่ะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ ของคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าที่ชุมชนรวมถึงสินค้าการเกษตรนะคะ Also the merchants และการพาณิชย์นะคะ การทำธุรกิจ Ecosystem is good for economic each community. Community ก็คือแต่ละชุมชน สามารถที่จะกระจายรายได้และสร้างรายได้ให้ทั่วถึงนะคะ All around province or all around country, each country แต่ละประเทศนั่นเอง Also in Thailand we have lots of places to travel as ecosystem tourism. Yeah, welcome tourists. เรายินดีต้อนรับนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวภายในประเทศไทยและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะ Come from abroad, foreigners. Foreigners แปลว่าต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดๆนะคะ เราเรียกว่า foreigners, foreign, foreign, foreigners ชาวต่างชาติ Also Thais และชาวไทยค่ะ Take a look at the paddy rice field. ทุ่งนานะคะ ยามเช้า Feeling good รู้สึกดีทีเดียวล่ะ ยามเช้าได้อยู่ในสวนไร่นา And good for me to having some soy milk. และดีต่อหมอนะคะที่ได้ดื่มน้ำเต้าหู้ในยามเช้า during the morning.
For our vegetable gardening สำหรับแปลงผักของเรานะคะ bok choy ผักกาดเขียวกวางตุ้งค่ะ อผักช่วย PAK ผักนะคะ ที่เป็นคำทับศัพท์ก็คือแปลตรงตัว PAK ผักนะคะ ซึ่งความจริงผักภาษาอังกฤษใช้คำว่า vegetable. This is from our neighbor gave us for apply to something as fishing shoot, yeah, fishing shooting arrow สำหรับเป็นการใช้ศรที่เหมือนกับคันธนูที่ยิงในใต้น้ำนะที่เราเคยได้นำเสนอไปว่าเป็นการยิงปลา in the water, underwater, but used for that ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะคะนำสิ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วพังแล้ว มาปรับเปลี่ยนในการใช้สิ่งสิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์นะคะ It's useful from our neighbor นะคะเพื่อนบ้านให้มา Thank you very much ขอบคุณมากค่ะ เรียกว่า umbrella spokes ก็คือซี่ร่มนะคะนำในส่วนของซี่ร่มมาประยุกต์ใช้เป็นคันศรธนู ยิงสัตว์น้ำใต้น้ำนะคะ underwater, in the water. Yeah, use for, use for แปลว่าสำหรับการใช้นะคะ use for fishing ในการตกปลาหรือการยิงปลาหรือการประมงนะคะ fisherman เนี่ย use for คือสำหรับการใช้นะคะ หรือวลีที่เราใช้นะคะก็คือ make making practical use for การประยุกต์ใช้สิ่งใดนะคะ เราก็บอกว่าเช่น use for fishing. Umbrella stretcher ก็คือซี่ร่มนะคะที่กางร่มนะคะที่เป็นซี่ๆนะคะก็เรียกว่า stretcher. Stretcher ก็คือดึงหรือว่ายืดออกไปเวลาที่เรากางร่มใช่ไหมคะทั้งหรือเราหุบร่มก็ใช้คำว่า stretcher, umbrella stretcher. Shaft S H A F T shaft ก็คือเพลาด้ามหรือก้านร่มนะคะ Umbrella spoke ก็คือระหว่างด้ามและก้านร่มนะคะ และซี่ร่ม Parts of an umbrella ก็คือส่วนประกอบของร่มนะร่มหนึ่งคัน ลักษณะนามของร่มนะคะ เราก็เรียกว่าเป็นคันนะคะ Parts of an umbrella ก็คือเรากำลังอธิบายส่วนประกอบของร่มหนึ่งคันค่ะ เราพูดถึงร่มหลายคันนะคะ Parts of เราก็ใส่จำนวน Alright แต่ทีนี้ในการอธิบายเราก็เป็นการอธิบายเพียงแค่ร่มคันเดียว Alright แต่ถ้าเราพูดถึงว่ามีร่มหลายคันนะคะ ก็ใช้คำว่าอะไรคะ Many umbrellas. Many ก็คือเป็นคำนามที่นับได้ many umbrellas ลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามก็คือถ้าเราพูดถึงร่มเราก็จะใช้คำว่าคัน เราไม่ได้ใช้อันนะคะ ร่มเรียกเป็นคันลักษณะนามคันค่ะ Steel spokes นะคะหรือ umbrella spokes ก็คือซี่ร่ม ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องร่มที่คุณเพื่อนบ้านให้มานะคะ เราก็จะนำตรงซี่ร่มไปทำเป็นอุปกรณ์ยิงปลา That's for fishing by steel spokes, yeah, of an umbrella ของร่มนั่นเองนะคะ สรุปแล้วเราก็นำของเก่าหรือของที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือของที่พังแล้วใช้งานบางอย่างไม่ได้ มาประยุกต์ใช้อย่างอื่น ประยุกต์ใช้นะคะ เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ ที่นำสิ่งของนำกลับมาปรับปรุง หรือนำกลับมาแก้ไข หรือนำมาทำนุบำรุง ปรับใช้ในประโยชน์อื่นๆนะคะ หรือประโยชน์เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นการซ่อมก็ได้นะคะ เป็นทางวิทยาศาสตร์ หรือประยุกต์ใช้อย่างอื่นที่เคยใช้อย่างหนึ่งเมื่อพังแล้วไม่ได้ใช้แล้วนำมาดัดแปลงนะคะ modify เปลี่ยนสภาพให้ใช้งานได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคนละแนวในการใช้ประโยชน์ That's for useful เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเดียวกันนะคะ Also, the sufficiency philosophy project for use everything, yeah, use everything to provide the benefits ใช้ให้เกิดประโยชน์ Alright การประยุกต์ใช้สิ่งของค่ะ Talk to you later. ขอบพระคุณเพื่อนบ้านมากค่ะ our neighbor and also our members that can do it, yeah, can make it สามารถที่จะนำสิ่งของมาประยุกต์ใช้ได้ ขอบคุณคนในครอบครัวด้วยค่ะ ขอบพระคุณ แล้วคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ